มีซอมบี้ออกอาละวาดตามเมือง และทำร้ายประชาชนในจุดต่างๆทำให้เกิดความวุ่นวายมาก จึงมีการร้องเรียนจากประชาชนให้นายกเนี่ยออกล่าซอมบี้ตัวนั้นออกมาให้ได้
ตรงมากัดหนูว่าตรงนู้นนะครับ
คนทั้งเมือง
อ๋อได้ได้
หนูกลัว
ครับครับเราจะทำการตามล่าซอมบี้ตัวนั้นให้เร็วที่สุดเลยครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับครับ
รับไม่ได้ โกโก้กลัวที่สุดแล้วนายกต้องจับให้ได้นะคะ
เห็นไหมครับเพื่อนๆเพราะไม่งั้นเนี่ยคนในประเทศจะต้องใช้ชีวิตอย่างหวาดกลัว แต่สิ่งหนึ่งที่คนในประเทศประชาชนไม่รู้นะครับก็คือผมนี่แหละครับผมคือซอมบี้ อยากกินเลือดประชาชนจัง และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับซอมบี้ฝาแฝดของผมนะครับก็คืออยู่ในหลุมเดียวกันนะครับทุกคนแต่เวลาคุยกับเขาพูดภาษาไทยไม่ได้นะมันต้องคุยพิเศษหน่อย
ข้าหิวข้าหิว ขอดูดเลือดมาหน่อย ข้ามา
ข้าหิวเลือดนะ
เหี้ย
ขอ ขอกินเลือดหน่อย
ไอ้สองคนนั้นทำอะไรกัน
โอ้เลือดผู้ชายมันดีจังเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูโดนแดกเลือดแล้ว
โอ้ โอ้ดูดเลือดได้ ดูดเลือดได้ hardcore ดีมากเลย
เฮ้ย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 
ตายซะเถอะ ไอ้มันต่อยเลยต่อย กลับกันเถอะ สะใจจริงๆ เย็ดเค เย็ดโด เชโปสองห่ออะไรวันนี้อ๋อตำรวจเข้ามาระงับเหตุมีการยิงกันของสองแก๊งตำรวจวิ่งยิงแก๊งใช่ไหมแต่ผมจะยิงวิ่งยิงตำรวจ เข้ามาแล้วครับชุลมุนวุ่นวายนะครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ยยุบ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 วันนี้
มาช่วยนะ
จับเลยครับคุณตำรวจจับเลยครับ อ่าจับไปครับจับไปจับไป
พี่นโม
ฮอมาฮอมาฮอมานิ่งไว้นิ่งๆไว้ลูกนิ่งๆไว้
ด้วย
สวัสดีค่ะสิลา ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับผมและเป็นคนที่ชอบเล่นเกม FiveM นะตอนนี้ผมเปิดประเทศชื่อว่า HI-END City และต้อนรับประชาชนจำนวนมาก ในเมืองนี้เนี่ยเป็นธีมเมื โลกอนาคตแนว cyberpunk และแน่นอนว่ามีผมเป็นนายก ใครที่สนใจอยากดูผมเล่นเนี่ยไปดูในช่องเกม Mister OAUJUN ได้ หรือถ้าคุณอยากเป็นส่วนหนึ่งในประเทศ HI-END City สามารถขอ whitelist ฟรีผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ที่ใต้คลิปเลย แล้วเจอกันในประเทศนะสลา ไปดูคลิป
ด้านหน้ามีการทะเลาะเบาะแว้งกันเหรอเกิดอะไรขึ้นกันเนาะทำไมคนเราพูดจากันดีๆไม่ได้พ่อหนุ่มด้านหน้าเขาทะเลาะอะไรกันเหรอ
เขาทะเลาะเรื่องมีคนเอ่อแย่งลูกชิ้นเขามาหนึ่งครับ
ไอ้หนุ่ม มึงแก๊งไหนวะ
เอาผมอยู่แก๊ง
โอ้
เอ้าโคตรเหรอเนี่ยเอ้าขอโทษครับ
เขาติดเชื้อเขาติดเชื้อ
โอ้ยอย่าทำให้หลุด character สิ
ติดเชื้ออยู่พี่เขาติดเชื้ออยู่
เหมือนคนจะไม่รู้ครับขอโทษครับ
ไม่ไม่ไม่ถ้าถ้าไม่ผมว่าเป็นคนเมื่อกี้ผมถอยชน
เออใช่
ผมขอเข้าไปดูเงียบๆหน่อยนะ
แต่เดินครับอย่ากัดใครก็พอครับ
ได้เลยกัดไม่ไหวหรอกเดินยังไม่ตรง
แค่เดินก็ไม่ไหวแล้วอ่ะ
เฮ้ยจะจุ๊บเฮ้ยจุ๊บ
ครับผม
ผมอยากมีแก๊งบ้างมันเท่ผมมีแก๊งได้ไหมคุณตำรวจ
ฮะคุณอยากมีแก๊งเหรอ
ใช่ครับ
ผมว่าคุณไปเดินให้ตรงก่อนดีกว่าไหม
ไม่มีไม่เป็นไรไม่มีไม่เป็นไร
ไปเลยเดินให้ตรงก่อน
เดินตรงยังวะ
มันมีวิธีการเดินตรงอยู่นะเว้ยมันมี walking style อยู่แก๊งเตอร์นี่นี่แก๊งเตอร์ เยดโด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  ซอมบี้เดิน โคตรแอคกูวิ่งการ์ด handcuff heal heal สองเอา heal แล้วกันนะครับผมเดินฝึก ไหน เดินตรง เดินตรงไอ้ยังอ่ะ สะบัดด้วยโอเคครับเพื่อนๆครับตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ในสถานการณ์ที่โคตรตึงเครียดระหว่างสองแก๊งนะครับเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์กันว่าสถานการณ์ตอนนี้นี่ตึงเครียดขนาดไหนและเขามาจากแก๊งอะไรกันบ้างนะครับผมมีไมโครโฟนบ้างจังหวะนี้ไม่ต้องไมโครโฟนขึ้นมาแล้วเร็วๆไปตะกล้องเร็วๆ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 เขาจะตีกันแล้วเฮ้ย
ไมโครโฟนไมโครโฟนไม่มีไมค์มันไม่มีไมค์
ตรงนี้ครับผมอยู่กับแก๊งที่แบบโคตรเท่โคตรตึงครับสวัสดีครับพี่ครับชื่ออะไรครับ
ซูเจครับซูเจครับ
พี่มาจากแก๊งอะไรครับ
เจลากอน
เจลดากอนเหรอพี่สูสูเจลอะไรอะไรดากอนนะครับอุ้ยอย่ามาใส่ สู้ๆนะพี่เป็นกำลังใจให้นะครับผมฝากจากคนทางบ้านขอบคุณครับอันนี้พี่สายหลอนนะครับหัวหน้าแก๊งนะครับทุกคนนี่หัวแดงครับผมโคตรเท่โคตรตึงโคตรอันตรายนะครับคนนี้ฝากเป็นกำลังใจให้พี่สายหลอนนะครับผม เอฟ ซี พี่มารัวๆกดไลค์มารัวๆสวัสดีครับพี่พี่พี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อแหลมครับ
พี่แหลมมาจากแก๊งอะไรครับ
บิฟล่าครับเป็นนามสกุลพวกผมกันอยู่เป็นครอบครัวไม่ได้อยู่เป็นแก๊งครับ
วิโพล่ามาจากอะไรครับ
ไก่ เค เอฟ ซี ครับผมไปเจอครับชื่อมันเท่ดีผมก็เลยมาตั้งพวกพวกข้างหลังผมก็เหมือนไก่อย่างเงี้ยใช่ปะผมก็เลยมาตั้งบิฟล่าอะไรอย่างเงี้ย
อย่าตีกันนะ
ขอพูดด้วยครับขอพูดด้วยครับ
ขิงกันดิขิงกันตรงนี้เลยนะเอางี้ดีกว่า
ก็ ผม
ยอมยอม
ขิงกันตรงนี้เลย
อาวุธมีไว้เล่นครับไม่ได้มีไว้โชว์ครับ
ครับ เย้เย็ดเค
เฮ้ย
ได้ว่ะ
ตอนนี้ Vice City ของเรามีสองแก๊งตึงแล้วก็ยังตีกันอยู่นะครับผมผมขอตึงกว่านี้นะครับเข้าประเทศมาแล้วก็แบบมาใส่หน้าสองหน้าคนนี้หน่อยนะครับขอบคุณที่ให้สัมภาษณ์นะครับ
ตรงนี้จะเดือดแล้วคุณซอมบี้ไปฝึกเดินให้ตรงก่อนนะครับ
ได้ครับจริงๆแล้วผมอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะครับผมว่าเบรก story ผมจะโดนใบแดงนะครับผมจะออกแล้วครับโจก็ได้มือจะมือจะได้แค่ธรรมดาคุณได้แค่คนธรรมดาคุณได้ทำกิ้งกาชาโอ้เรื่องกันมือ รถที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยเขาเรียกว่าแก๊งดากอนใช่ไหมครับจะต้องขับไล่แก๊ง เค เอฟ ซี เพราะว่าแก๊ง เค เอฟ ซี เนี่ยเขาไปขโมยสมาชิกของทีมแก๊งดากอนมาคือเขาจะอุ้มศพอะเอาไปทิ้งให้ศพมันเอ๋อก็คือแบบเหมือนแบบบูดเหมือนตายครับแล้วของในตัวมันจะหายหมดแล้วเข้าใจไหมครับว่าของอะมันฟาร์มมานานมากๆถ้าหายอะคือมันเดือดร้อนมากเพราะว่ามันแพงมากนะครับทุกคนสมาชิกแก๊งอะเขาก็เลยจะมาช่วยเพื่อนนะครับซึ่งจะตามล่าแค่รถแมคลาเรนคันนี้คันเดียวเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหกคันไล่คันเนี้ยได้หรือเปล่าป้าดโคตรตึงอ่ะเพื่อนๆผมซอมบี้ทีวีรับหน้าที่รายงานข่าวสดในวันนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกันตามสถานการณ์จริงเลยเอาละครับอุ้มศพแล้ว อุ้ยทำไมศพมันใส่ฮูดอ่ะเริ่มไปแล้วครับทุกคนไปแล้วอุ้ยอุ้ยไล่แล้วอุ้ยโคตรเท่ อุ้ยไล่เลยแล้วเลยแล้วอุ้ยอุ้ยลงความเร็วนิดนึงอุ้ยแม็กลาเรนโคตรเร็วครับเพื่อนๆครับไล่ยากมากเพราะว่าแม็กลาเรนมันเป็นรถที่เติมกาชามานะครับเพื่อนๆครับแล้วมันจะแรงที่สุดในประเทศตอนนี้นะอู้ตามไม่ทันเลยดูเขาดิ้นมา อู้จะไล่ตามทันยังไงดิดูดิ เลี้ยวขวาหักซ้ายมาแล้วอ่ะเรียบร้อยอ่ะหาไม่เจอแล้วบางคนตรงไปแล้วครับไม่รู้ว่าเขาเลี้ยวขวามา เฮ้ยจ่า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 อยู่หน่วยไหนอะทำไมหน้าตาไม่คุ้นเลยอะ
เอ้ยผมอยู่หน่วยข้างล่างเนี่ยบางปะกงมานานแล้วคุณหน่วยไหน
เดี๋ยวนะหน้าตาคุณไม่เหมือนตำรวจเลยนะครับคุณปลอมแปลงมาหรือเปล่า
คุณหนักเลยไหนลองดูดิมีบัตรมีอะไรปะเนี่ย
นี่ดิครับบัตรนะครับไม่งั้นจะมีรถตำรวจมาได้ไงอ่ะคุณตลกเหรอผมผบ
ลองดูดิลองดูดิ
ผมผบนะครับอ่ะคุณอยากเห็นหน้าผมเหรออ่ะเดี๋ยวดูหน้าไหนผมไม่เหมือนตำรวจตรงไหนผมไม่เหมือนตำรวจตรงไหน
โอ้ มีตรงไหนเหมือนมั้งเนี่ย
ไหนไหนคุณตำรวจช่วยบอกดิผมไม่เหมือนตำรวจตรงไหน
เป็นคนอยู่แล้วเนี่ย
เอ้าเฮ้ยดูดิคุณหมอคุณหมอประชาชนทำร้ายตำรวจคุณหมอประชาชนทำร้ายตำรวจ คุณหมอคุณหมอ คุณหมอผบครับมีคนแปลกหน้าผบ
ไหนไหนคุณบอกคุณผบไง
นี่คุณแอบอ้างเหรอครับ
ผมไม่ได้แอบอ้างครับ
คุณแอบอ้างอย่างนี้คุณโดนนะ
คุณทำอะไรอะไรก็ยิงดิคุณทำอะไรผมไม่ได้หรอกก็ผมตายอยู่แล้วผมก็เป็นซอมบี้จะทำอะไรเหรอ
เป็นซอมบี้ว่ะ
จะทำอะไรเหรอเออเออเออ
ไม่อะหัวแตก
ผมไม่ตายผมแค่
ซอมบี้ไม่ตายแล้วผม
อมตะว่ะ
ผมกัดโอ้
เฮ้ย
ผมกัดโอ้
เฮ้ยนี่ไงชาร์จไปดิ
ปลดปลดกุญแจมือให้ผมก่อนดิครับ
โทษนะครับผมว่าผมงานเยอะครับ
คุณตำรวจโอ้ยอย่าเพิ่งเนี่ย เอ้าแล้วไม่มีใครปลดกุญแจมือให้ผมมา ขึ้นรถไม่ได้ ปลดกุญแจมือให้แล้วขึ้นรถยังไงวะวิ่งกลับก็ได้วะรอด้วยคุณตำรวจโอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยคุณตำรวจโอ้คุณตำรวจโอ้
สวัสดีครับเป็นซอมบี้หรือว่าไม่ตาย
จะฮึบนี่ฮึจะฮึบมาฮึจะเออกว่าจะถึงบ้านมันทำไมมันเหนื่อยอย่างเงี้ยวะเดินมาโคตรไกลเลยโอ้ยบ้านเราก็สวยที่สุดเลยมีหลายหลังด้วยเอ๊ะโอ้มีคนเอาดอกไม้มาให้อีกแล้วคนมันเสน่ห์แรงช่วยไม่ได้จริงๆเลยนะมีแต่คนรักคนใคร่นะมาเยี่ยมทุกวันทุกวันทุกคนมันเนื้อหอมนี่นะใครก็อยากเอาดอกไม้มาให้อยากหมายปองเป็นเจ้าของโอ้ยชีวิตโอ้ยเออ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 ถังขยะใครมาวางตรงนี้ว่าเกือบลงแล้ว
และตอนนี้นะครับเรามาอยู่ในหลุมศพนะครับทุกคนก็คือบางครั้งเนี่ยจะมีคนมาไหว้หลุมศพบ้างนะอย่างพ่อหนุ่มคนนี้นะครับก็กำลังไหว้หลุมศพนะครับไม่รู้ว่าเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่าแล้วเขากำลังเศร้าหรือเปล่านะ
พ่อครับไม่รู้ว่าพ่อเป็นยังไงบ้างนะแต่ผมจะดูแลครอบครัวของเราเองนะพ่อไม่ต้องเป็นห่วงครอบครัวไม่ต้องเป็นห่วงผมผมรักพ่อนะคิดถึงพ่อด้วยไม่เป็นไรนะพ่อนะ
พ่อครับผมก็รักพ่อเหมือนกันนะรักมากกว่าไอ้นั่นอีกไอ้นั่นอ่ะรักเหมือนขี้มดอ่ะผมรักเท่าช้างเลยนะครับพ่อ
แต่ผมรักเท่าฟ้านะพ่อนะแต่ผมรักเท่าฟ้านะพ่อนะข้างๆใครไม่รู้อ่ะผมได้ยินอ่ะ พ่อจำไว้ว่ายังมีผมเสมอนะถึงไอเสียงข้างๆเสียงอะไรวะ
ผมรักมากกว่านะหน้าตาผมก็แจ่มใสดีหน้าตาผมก็แจ่มใสดีพ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมสดชื่นมาก
มันคือใครวะเสียงอะไรวะ
อ่านมาดิ
รักพ่อมากกว่าเหรอรักกว่าผมรักมากกว่าผมบอกว่าผมรักมากกว่า ผมรักพ่อมากกว่า
โอ้ยช่วยกูก่อน
โอเคครับทุกคนครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สุดสลายบ๊ายบายจ้า